เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในคู่เอกนำรายการครับในช่วงที่2ครับของศึกเพชรยินดีแอป prydetv ครับ เปิดกันมายก3เลยครับตอนนี้เลทยังเสมอแดงนะ มาดูครับฝ่ายแดงไคโตะครับเจอก้าวมงคลครับ โอ้ยแทงไป ขวางหน้าไว้โอ้ยศอกซ้ายครับ ก้าวมงคลครับ แทงขวาไป โอ้โยนขวา โอ้พอวันในจริงนี่เห็นเลยครับ <laughs> โอ้โดนเนี่ยอึดถึกทนนะตัวนี้นะไคโตะครับ ใครจำกันได้นะตั้งแต่ชกรังสิตแล้วครับ โอ้ตัวนี้เนี่ย อึดถึกทนจริงๆครับ เจอก้าวมงคลนี่ก็ไม่ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ขวาไป พยายามจะศอกครับไคโตะ ขวาไป จับหลัดไว้ครับ แทงขวาแทงขวา โอ้ยโดนศอกอีกครับ โอ้ยโดนไป2ชุดเลย ไปครับเดินต่อครับ แทงขวา <laughs> โอ้ยก้าวมงคล แทงขวาต่อยขวาหมดยกที่3ครับ เอามาโชว์ต่อยกที่4ครับ ไคโตะโอ้ยเดินหนักกว่าเดิมครับ แม่ประมาทไม่ได้นะก้าวมงคลนะ โอ้นักชกญี่ปุ่นรายนี้นี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ โอ้ยแตกนะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ รู้ใครแตกหรือเปล่านะ หรือว่าหน้าแดงวะ พยายามล็อกแขนเก็บอาวุธไว้ครับก้าวมงคลครับ ไปครับเดินต่อครับ ทุ่มดัดหลังทิ้งลงไปเลยครับก้าวมงคล โอ้ยังประมาทไม่ได้นะจนถึงยกสุดท้ายเลยบอกให้ตัวนี้ไคโตะเนี่ย ไม่รู้จักหมดด้วยครับ โอ้ยแทงขวาสวยครับ ซ้ายไปครับ รวบไว้ครับ แตกจริงด้วยครับน่าจะเป็นด้านใต้ตาฝั่งซ้ายนะของก้าวมงคลโอ้ย ประมาทไม่ได้นะ ใต้ตาแตกครับใต้ตาฝั่งซ้ายของก้าวมงคลครับ ขวาไปครับ มีลูกหลอกลูกนำครับแย็บไป เข้ามารัดไว้ครับสวยครับ นายเก็บอาวุธป้องกันตัวอย่างเดียวครับหมดยกที่4ครับ
หมดยกที่
เอาครับยกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการครับสุเวชยินดีprydetvครับในช่วงที่2ครับ ไคโตะครับก้าวมงคลครับ ดูดิโหไม่รู้จักคำว่าหมดเลยครับนักชกตัวนี้ครับชาวญี่ปุ่นครับไคโตะ โอ้สุดยอดจริงๆครับ แล้วก้าวมงคลนี่ไม่บวกไม่แลกอยู่แล้วครับแน่นอนครับ ดูไม่น่ามีปัญหานะทรงนี้นะ ดูครับค่อยเตะค่อยถีบไปครับเข้ามา ก็นี่ครับเรียบร้อย ขวางหน้าเก็บแขนเก็บอาวุธครับ ดูครับ ล็อกคอครับ <laughs> ดูเดี๋ยวจะเข้ามาก็รัดไว้แล้วครับก้าวมงคลครับ เรียบร้อยครับหมดยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้าย
รอดูผลการชูมือนะดูไม่น่ามีปัญหาครับคู่นี้ครับไม่น่ายากนะ แต่คะแนนสุดท้ายครับแน่นอนครับหันไปทางมุมน้ำเงินนะครับเป็นก้าวมงคลครับเอาชนะคะแนนเจ้าไคโตะไปได้ครับ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นฝ่ายชนะคะแนน Ladies and gentlemen.